เต้นนี่ไม่เหมือนเพื่อนเลยนะเอาแบบนี้เลยนะ
น้องตั้งใจน้องตั้งใจ
ดีครับดีครับพี่เล็กสวัสดีพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
อนุบาลเด็กเลี้ยงและเอาใจใส่ ดูแลเด็กเยาว์วัย วัดไฟ เพราะว่าคนบ้านมา ดอกพัก
มากลากไล่ทาง ด่างเสื้อกวางอะตอนนั้น ยังมีอยู่ไหมอ่ะ ด่างเสื้อกวางได้เลยนะ วิ่งทุกวันนะ น้องอย่าเพิ่งเดิน มาครับผม ได้เลยลูกอ่ะ จ้าเอาน้ำมา
ผู้คนแสนดีเสน่ห์นาทวีศรีวัดในวัง แวะมาเที่ยวดูสิเมืองนาทวีมีของดีมากมายพร้อมต้อนรับ
ครับกับนมัสการพระคุณเจ้า อาศัยข้าวก้นบาทอาศัยพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า พลเรือนตำรวจทหารท่านอัยการจังหวัดนาทวีท่านมาวันนี้ผลผลิตที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเรา ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะ ไม่มีส่วนร่วมโดยตรงโดยเฉพาะการ ลงไปดำนาปักกล้าต่างๆแต่ก็ได้มาร่วมกิจกรรมได้มาให้กำลังใจได้มายืนดูได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ของกิจกรรมที่เราเรียกว่าลงแขก เราพลิกนาร้างแห่งนี้12 ไร่ให้เป็นนารัก การลงแขกเป็นวัฒนธรรม ที่เป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของพี่น้องประชาชน
ชาวนาทวีอย่างยิ่ง ที่ หัวหน้าหน่วยผบ.หน่วยกำลังทั้งตำรวจทหาร
4 3 2 1 0 เปิดอย่างเป็นทางการสำหรับเก็บเกี่ยวสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพหุวัฒนธรรมครับ
ความสำคัญกับพวกเราค่ะ ขอทุกคนจงกล่าวคำขอบคุณท่านพร้อมๆกันนะคะดังๆนะคะ อบจ.สงขลาค่ะท่านไพเกณฑ์มากสุวรรณนะคะตามด้วยโต๊ะอิหม่ามหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านค่ะ
หนักแบบนี้
แบบนี้สะบัดหน่อย
เนี่ยต้องสะบัดขึ้น
ค่ะ
มันนานๆนะ
นี่ค่ะเอาสะบัดหน่อยค่ะ
ถ้าทำบ่อยๆนี่มันโอเค
วันนี้เป็นวันที่
อย่างเงี้ยเอาเล็ก
ยังไม่สุกค่ะยังไม่สุก ขยับ นี่ค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเอาผิดทางนี่ว่า
ไปแล้วไปแล้วค่ะ
เป็นไง ครับเขาบอกจากรวงเป็นเม็ดข้าวล้วนทุกอยากลำบากเย็น ไปทำกลบพริกหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนอยากเย็น อุทธรกี่เส้นเอ็น แปรรวงมาเป็นกิน ข้าวนี้นะมีรส ให้คนชิม
เกี่ยวข้าวมีดนตรี
ของพหุสังคมพหุวัฒนธรรมเป็นเรื่องของอัตลักษณ์การลงแขกเกี่ยวข้าวหรือลงแขกดำนา มันแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องในพื้นที่ในชุมชนนั้นๆนะครับตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนาทวีเมื่อ3 เดือนที่แล้วผมได้มาดำนา นา ร้างพลิกให้มาเป็นนารัก มันเกิดจากความรักความสามัคคีของพี่น้องท่ามกลางพหุสังคมพหุวัฒนธรรมเราก็จะเห็นว่ามีทั้งโต๊ะอิหม่ามมีทั้งเจ้าอาวาสมีทั้งพี่น้องพุทธมุสลิมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับด้วยไม่แบ่งแยกเขาแยกเรานี่คือสังคมที่ ดีงามที่มีอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญยิ่งแสดงออกถึงความรักความสามัคคีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเจือจุนความมีน้ำใจต่อกันและกันรวมทั้ง ความ ที่ทุกคนมุ่งมั่นที่จะทำอย่างไร ให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดในพื้นที่ในอำเภอที่เขาอาศัยอยู่ ผมถือว่าพี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินพี่น้องประชาชนปฏิเสธความรุนแรงพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการสร้างสันติสุข ให้กับพื้นที่ให้กับบ้านของตัวเองมากขึ้นพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในทุกๆสิ่งที่จะทำให้เขาเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมถือว่าพี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินพี่น้องประชาชนปฏิเสธความรุนแรงพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการสร้างสันติสุข ให้กับพื้นที่ให้กับบ้านของตัวเองมากขึ้นพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในทุกๆสิ่งที่จะทำให้เขาเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ซีซั่นใดๆ สิ่งที่แล้วก็พอสมควร หน้าที่ของเนื้อนวลเป็นผู้สอน คนทุกข์อยู่นานหรือเขาจังเที่ยวมารังสร้างบ้าน